เพื่อนของนายบอกเราหมดแล้ว ว่าพวกนายมาที่นี่เพื่อที่จะช่วยสตรีรูปงามสหายของนายแค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เราเข้าร่วมกับพวกนายแล้ว <coughs> ชื่อของเราคือ Sogeking
ชื่อของฉันพุ่งขจรไป จากเกาะซุ่มยิงที่อยู่ห่างไกล เล็งไปร้อยนัดก็ทุกทุกรู ลูลูลาลาลู ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นหนู เราก็เลยยิงโดนแทบทุกรู ชื่อของเราคือ Sogeking ผู้มาจากเกาะนักส้มเย็นลูลูลู ลูลูลาลา ไม่มีทางหนีทาง Sogeking ยังรู้